ป๊อกเก้าครับผม จังหวะนี้ เราได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราแจ้งถอนเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกมคาสิโนออนไลน์ของ RG3 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของเขาแล้วนะครับ เขาจะมีเกมให้เลือกกีฬาคาสิโนสล็อต แต่เราจะเลือกเป็นเล่นบาคาร่านะครับ เรากดเข้าไปในเกมเลยครับ โอเคครับ เราอยู่ในเกมแล้วนะครับผม เขาก็จะมีน้ำเงินกับแดงให้เราเลือก เดี๋ยวเราใส่น้ำเงินเลยครับ เราไม่มีสูตรนะครับ สูตรไร้สาระครับ เราใช้ฝีมือล้วนๆครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ ห้าแต้ม เย้ เราได้มาแล้วครับผม พันหนึ่ง
Okay.
เรากดน้ำเงินนี่ครับ เรากดน้ำเงินไปดีครับ จังหวะนี้เรามารอลุ้นกันครับ ยังไงเก้า เก้ายังไงครับ ป๊อกเก้าครับผม จังหวะนี้
แบงเกอร์เจ็ดแต้ม
เราได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราแจ้งถอนเลยครับ
Player ชนะค่ะ
เรากดแจ้งถอนเลยครับ โอเคครับผม เราอยู่ในหน้าหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งถอนกันเลยครับ กดไปที่เงินทุนนะครับ แล้วกดโอนกลับกระเป๋าหลักครับ เงินของเราที่อยู่ในเกมก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเงินหลักนะครับ แล้วเราแจ้งถอนเลยครับ เราก็ใส่ธนาคาร ใส่ธนาคารของเราครับ นี่นะครับ เงินตัดไปแล้วนะครับ สองพัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินจะเข้าธนาคารเราหรือเปล่า จะไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เงินเราเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แจ้งถอนมา สองพัน ครับผม เล่นง่ายได้จริงครับ แอท RG3 info ครับผม